สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Corpse Party นะครับ ปาร์ตี้ของกระดูก อ่า ซึ่งเกมนี้นะครับ เป็นเกม เอ้ย โห หายใจซะแรงเลยแขกรับเชิญ อ่า นั้นไหนๆก็
นี่เสียงหายใจหนูเหรอ
ไหนๆก็บอกแขกรับเชิญแล้ว อ่ะ แขกรับเชิญครับ แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ แบบนี้จาก Girls Play Game ค่ะ
อืมก็
โดนลากมานั่งดูค่ะ
วันนี้ก็ให้ อ่า แบบนี้จากเกอร์เพเอ เกอร์เพเก เกอร์เพเอ
เฮ้ยทำไมเสียงมันดังยังวะนะ
เกอร์ ใช่แบบนี้จากเกอร์เพเกมนะครับ ได้มาสัมผัส อ่า เกมหลอนๆเกมนี้นะครับ พูดเอาเอา
แกล้งคนป่วยมานั่งให้มานั่งดูอะไรไม่รู้เนี่ย
เอาจริงๆก็คือ เอาจริงๆก็คือ พาให้เขามาเป็นล่ามให้ครับ <laughs> ภาษาอังกฤษนี่ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ซึ่ง
แบบนี้ก็ไม่เก่งนะคะ ก็มาพากันมั่วนี่แหละ
อ่า อ่า ก็ซึ่งเกมนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับเกมอึฟนะครับ
ก็อย่าขยับมันดัง
ฮะ ก็จะเป็นแบบแนวสองมิติ อ่า ประมาณสิบหกบิต สิบหกบิตป่าวะ
พี่จะขยับ
ก็
cursor ขึ้นลงทำไมวะเนี่ยมันดังนะเนี่ยดังกว่าเสียงพี่
จริงดิ
เออ ไม่ได้ยินเลย ฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่ไม่ได้ยิน
ก็คือเกมนี้นะครับ มันจะมีห้า chapter ด้วยกัน แต่ละ chapter นี่จะ อ่า มีหลายฉากจบ แต่จะมีฉากจบเดียวเท่านั้นที่เป็น good ending ส่วนนอกนั้นก็คือจะเป็น wrong wrong end wrong end ก็คือแบบจบแล้วก็คือแต่ game over เหมือน
Bad End
game over ครับ game over แล้วก็ไม่สามารถไป chapter ต่อไปได้ ก็คือต้องมาเล่น chapter เดิมใหม่อีกรอบ อ่า เกมนี้ที่สำคัญนะครับ ก็เป็นมังงะด้วยการ์ตูนด้วย ก็ลองไปหาอ่านแบบซับไทยก็มีเหมือนกัน ก็ลองดูครับ ในเรื่องก็ดีใช้ได้เลย ก็
ตัวละครตัวตัวการ์ตูนโมเอะมาก
ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า เล่นไปครึ่งหนึ่งข้าม ข้ามไปจุดที่แบบไคลแม็กซ์จริงๆของเกมก่อนเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะนานมากกว่าจะเข้าเกม
ตัวละครพูดมาก
อ่า และแล้วก็มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของตอนเริ่มเกมแล้วนะครับผม ก็เป็นวิธีการ อ่า อะไรวะ ซาชิโกะ เรียกซาชิโกะ
พิธีกรรม
วิธีกรรม ซาชิโกะ
じゃあ
ซาจิโกะดอนะครับดึงดอ
みんなでこの紙の幸子さん人形を囲んで。
เอ้ยไม่ให้ดึงตุ๊กตา ตุ๊กตาซาจิโกะ เออ เป็นตุ๊กตากระดาษนะครับ ซาจิโกะดอ
幸子さんお願いしますって心の中で、えっと、
ก็คือเรื่องของเรื่องประมาณว่า
なな、はち、
อ่า นัดกันมาเล่าเรื่องผีครับเพื่อ
きゅうかい唱えてね。間違ってもいいから、
ส่งท้าย
絶対
อ่านักเรียนคนหนึ่งในกลุ่มนะครับ
言い直しちゃダメだよ。
ที่ต้องไปเรียนต่อเมืองนอก เออ แบบส่งดีๆไม่ได้นะ ต้องมาเล่าเรื่องผีนะ ต้องคืนอืม
อืม โรคจิตกันนะเด็กพวกนี้
唱える回数が人数より多かったり少なかったりすると
รู้ไหมเนี่ยฉันกลัว
失敗しちゃうらしいからね。ん？
なあ、篠崎。
ก็
失敗するとどうなるんだ？
ในตำนานครับที่คนในกลุ่มได้ยินบอกว่าวิธีนี้
なんかこの人形気味悪いんだけど。
失敗なんて許さないから
ทำให้แบบว่า อ่า คนในกลุ่มเป็นเพื่อนกันตลอด
気合い入れてよね。
อืม
え
ตลอดชีวิต ตลอดชีพ
え、わかった。
それじゃあ行くよ。
เราต้องดึงชิ้นส่วนของกระดาษซาชิโกะนั่นนะคะ
みんなも心の中で唱えてね。幸子さんお願いします。
<laughs>
きゅうかいだよ。
<laughs> เสียงเหมือนลุงอะ
せーの。はい。
ลุงขายลูกชิ้นหน้าบ้านพี่ หัวเราะไม่ดิ
อะไรนะ
น่ะไม่หัวเราะอะไรทีนี้ อ้าวเฮ้ย นิ่งทำไมอะ
อ้าว
โอ้ยฟ้าผ่าแล้ว ฟ้าผ่าแล
เย้
ว
ちゃんときゅうかい唱えた。
เยวเยว
Everybody say
พูดทั้งหมดเก้าครั้ง เก้าครั้ง
ไม่ใช่แหละ <laughs> เย็บ อ๋อ ให้พูดเย็บ
เย็บเย็บเย็บ
เย็บเย็บ
なあ。
เย็บแม่
มันขาดเลยต้องเย็บ
やべ、早く進めてくれねえと心の中でもう一回言っちまいそうだ。
ทุย If you don't get on with it, I have
うん。じゃあみんな手を伸ばして。
นี่ก็จะเริ่ม
この
เอาละ
ดึงกระดาษกันแล้วนะครับผม
幸子さん人形のどこでもいいから掴んで。
ทุกคนมาดึงกันเอาแล้วคนที่เหลือนั่นน่ะ
掴んだよ。これでいい？
ฮะ อาจารย์อาจารย์ไม่รู้ดึงเปล่า
はい。
อาจารย์
じゃあ爪を使ってしっかり掴んだらみんなで引っ
ไอ้มันที่นี้ที่ว่างตรงหว่างขาดึงเปล่า
เออ <laughs> นั่นนะ
張ってちぎっちゃって。せーの、はい。
อู้
อ่า ดึงแล้วครับผม ก็แต่ละคนนะครับก็จะมีกระดาษ
お疲れ様。みんなその紙の
โว้วโว้ว
เกมนี้เราจะ
切れ端を
โว้ว
เล่นเป็นทุกตัวละครเลยนะครับ มี มีกี่คนวะเนี่ยหก
学生証入れとか定期入れとかに挟んで
เจ็ดแปดเก้าเก้าคน
ずっと持っててね。
เก้าคน
ほー、
ก็เลยต้องพูดเก้าครั้ง
なんか意味あんのか？
それを持ってる限りずーっとみんな友達でつながっていられるんだって。
โอ้คุยกันนานจริง
そういうおまじないらしいよ。へえ、いいねこれ。超素敵だね。
なくさないようにしなきゃ。
ซึ้งซึ้ง
篠崎さん、ありがとう。
ซึ้งกันต่อไป
宝物にするね。うん。ね。
อาจารย์ครับอาจารย์
とまた会おうね。みんなで。うん。
さあ、
อ่ะแผ่นดินไหวแล้ว
じゃあみんな帰る準備だよ。
はーい。
แผ่นดินไหว
地震。
No.
ตอนนี้ก็เริ่มเกิด
ไหวแผ่นดินไหว
ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ไม่ธรรมชาตินะครับ
ประสบการณ์ไม่ธรรมชาติ
อีก อีกผู้หญิงร้องครับ
โอ้โห
อีก
อี
อีก
คือ
อีก ไม่ใช่นะ เฮ้ย แต่ แต่ แต่นะ มันก็ อี แล้วยาว แล้วก็มีตัว เค ปิดท้าย อีคือ
อืม
なんだ、でかいぞ、おい。
อ่าภาพภาพที่เห็นนะครับเขากำลังเต้นรำกันอยู่นะครับ
เออภาพสวยภาพสวย อ้าวแล้วมันจังหวะกัน one two three oh let's go
ถุยไม่ใช่แล้ว
นะคะเหมือนมีสมาธิ
จะตายอยู่แล้วแม่ง ยังมาเต้นอีก อ่ะยะ ไฟเริ่มตกแตก
พี่ชาย
อ่า ตัวนี้นะครับ เป็น อ่า น้องสาวของพระเอกนะครับ
ユカ、捕まってろ。
You got take my hand
โผล่มาตอนแรก
จับมือฉันไว้
みんな落ち着いて。
ๆจับมือไว้
これで頭を守りなさい。
ด้วยกัน
เฮ้ย ล่าม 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 แปลหน่อยดิ ล่าม
อะไรอ่ะจะไปอยู่ใต้โต๊ะสิแผ่นดินไหวก็ต้องอยู่ใต้โต๊ะสิ
อืม
เดี๋ยวของมาหล่นใส่หัวนะจ๊ะ
นั่นไง อ่า
早く。
Under the deck now
เร็วอยู่ใต้โต๊ะเร็วเร็ว
อุ้ยพื้นแตกแล้วพื้นแยกแล้ว พื้นแตกเลยแยกทาง
พื้นแตก
ก็พื้นแตกไง
何？
พื้นแตก มันก็ต้องแยกทางไง
<laughs> เร็วเร็วเร็วล่วง What the
No this can be happening ไม่
fuck fuck fuck
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไป
マジかよ、おい。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าเมื่อกี้ตัวละครผู้หญิงพูดนะ
ไปแล้ว
แต่พี่พากเป็นไทยมาก เอ้ย เป็น เป็นผู้ชายมากอะ This is for real real real
เรียว จริงปะเนี่ย
จริงสิ
ไม่จริงมั้ง
落ちる。
Oh God I falling
โอ้ฉันตกแล้วฉันตกแล้ว
โอ้ พระเจ้า ฉันจะตกแล้ว
พระเอกตกลงไปแล้วก็ตายแล้วก็จบเกมนะคะ
ครับผม ไม่ต้องเล่นกันเลย
แบดเอ็ด
<laughs> Big Brother
แบดเอ็ดเลย พี่ชาย
พี่จ๋า
มันยืนได้ไงไม่ตกแต่ตอนแรก
แต่
หมิ่นเหม่มาก
<laughs> พอถึงฉาก
ซาโตชิ
ฉากนี้ที่ไรผมหาทุกที
ลืมปิกาจู
แม่งยืน ยืนอยู่ได้แบบ ไม่มี ไม่มีพื้นนะ
อืม
ยืนอยู่ได้
มันยืนบนพื้นสีดำได้อะ
นาโอมิ
ลงมาแล้วลงมาแล้วเย่
อ่า ล่วงกันแล้วครับ อ่า เริ่ม
เรื่องไม่มี
เริ่มเป็นรูใหญ่แล้วนะครับ
จอแดง
รูใหญ่อะ
เย้
ยา
เยอะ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 
ปุ๊บปุ๊บเขย่าเขย่าเขย่าเกิดเป็นโกโก้คัน
บู อ้าวแกมโกคันจริงๆเหรอ
ไม่ใช่แหละ ก็ตอนนี้ก็ อ่า เป็นช่วงที่เราจะต้องบังคับตัวละครได้แล้วนะครับผม
เย่เนื้อเรื่องโคตรนานเลยขอบอก
ก็เกมนี้นะครับ มันจะละเอียดตรงเนื้อเรื่องมาก คือแบบ เป็นเกมที่เนี่ย ทุกคนขนานนามว่า
動くけど
เป็นเนื้อ อ่า เกมที่เนื้อเรื่องดีแล้วก็
捻挫してる。
มีครบทุกรส หลอน เศร้า ซึ้ง เศร้ากับซึ้งนี่มันคนละอย่างเลย
<laughs> ตลกเฮฮา
あれ、
เอ๊ะ ตลกไม่เกี่ยว
ここは
เอ้ย เอ้ย มี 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 ตลก ตลก บาง บางจุดมันก็มีมุกเหมือนกันถ้าเราเข้าใจนะครับ
家じゃない。
เราอยู่ที่ไหนนะ
嘘。
ที่ไหนนะ
It can be เป็นไปบ่ได้
เสียงมันอารมณ์ดีไปไหม
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
暗くてよく見えない。
It's so dark I can
มืดจังเลยมองไม่ค่อยเห็นเลยแฮะ
barely see a thing ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
え、これ、
นี่นี่โรงเรียนเหรอเนี่ย
学校？
อืม โอ้
อ๋อไม่ใช่ที่นี่โรงพยาบาล
อืมนะ ไปอยู่ Silent Hill เลยไหม
อ้ว
何こ れ。
What
The fuck ใช่ไหม
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นนะ
ここ、どこよ。
What the hell is the place?
นี่มันที่ไหนเนี่ย
อ่า มันให้ทำอะไรนะ
ประโยคง่ายๆเราก็แปลกันได้อยู่ดี
อ่ะ
แล้วเดียวเอีย
คือ อ่า ตอนนี้ที่เล่นอยู่นะครับ คือผมอะเป็นคนเล่น แล้วให้ น้องแปมมีเขาอ่านบทสรุปไปนะครับ <laughs> คอยบอกชี้ทางฮะ
ที่อ่านเพราะ
ฮะ
จริงๆเราไม่ใช่ว่าเรายังเล่นกันไม่ผ่านเราผ่านมาแล้วกันรอบนึงเนาะ
あれは、聖子。聖子
แต่ลืม
ใช่ เพราะว่าตอนแรกผม
เซโก้
เล่นใน พี เอส พี นะครับ ก็
อืม
พี เอส พี มัน ยังไงอะ คืออัดลำบากครับ คือถ้าใช้โปรแกรมที่อัด วิดีโอ อัดได้แต่เสียงไม่มี
<laughs>
ก็ต้องไปโหลดไอ้ตัวที่มันอัดเสียงมาอีก โปรแกรมที่อัดเสียง
เล่นจนลืมอะ
มันยุ่งยากครับ ก็เลย
โอ๊ย 痛い、เจ็บ
เล่นในอีมู นี่แหละในคอมนี่แหละ ง่ายสุด
足、
อาจจะมีบั๊กนิดหน่อยนะครับ
大丈夫かな。
แหลกๆ
やばそう。
เพราะว่า อีมูมันก็
ใช่
ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือแบบเป็นเหมือนแบบ ไดอารี่ นะครับ ไดอารี่สำหรับ อ่า ให้อ่านนะครับ เป็นไดอารี่ที่
อืม อ่านไดอารี่ชาวบ้านนิสัยไม่ดี
เอา เขาเขียนให้ ให้ไว้สำหรับคนรุ่นหลัง คนรุ่นหลังเนี่ย
รีบไปหาเซโกะเถอะ
ก็มันมีอ่าคนผู้รอดชีวิตจากที่นี่มาอยู่เหมือนกันนะครับ
うん。それより、聖子。
ไม่ใช่แค่พวกเราที่เข้ามาตอนแรก ก็ยังมีเด็กโรงเรียนอื่น
มีชุดก่อนหน้า
ใช่ชุดก่อนหน้า ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นสามรุ่นสามหรือรุ่นสองเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิด
聖子、聖子、
เซโกเซโก
せ、
เสียงจะแมนไปไหนวะเนี่ย
เสียงคนพากย์ก็กระเทยไปเลย
息はしてる。
เออเธอยังหายใจอยู่
ขอบคุณพระเจ้า
聖子、
เธอยังหายใจอยู่
ねえ聖子、
หายใจ
起きてよ。
ตื่นตื่น
เซโก come on
มี เรื่องแล้ว
come on come on girl
Yo come on
ไม่ใช่แหละ
อืม
เอ็น เอ็น จี มันจะมันจะอ่านว่าอะไรวะ เอ็น เอ็น จี
อื
あれ、
ม
ナオミ、どった
อ่ะ
อืม
の？
what's up
อืม Naomi what's up yo man
ก็เมื่อกี้ไง come on girl นี่ก็เลย what's up
どっ たのじゃないのよ。
เออ
心配させて。
Don't you watch up
อย่ามา what's up สินะ
นี่ I
ฉันนึกว่าเธอตายไปแล้วซะอีกเออ
I throw you where dead
อ๋อยังไม่ร้องยังไม่ร้อง
ยังอืม
อืม
え、
งำงำงำ
ここ、
อ่า where ที่
ここ、
อารมณ์แบบเพิ่ง
นี่ไหน
どこ？
ตื่น
Where are we
เอ๊ะเราอยู่ที่ไหนนะ
พวกเราอยู่ที่ไหนกัน
何これ。
เพิ่งจะตกใจนะคะ
私だって知りたいわよ。
เกิดอะไรขึ้น
อ้าวจอดำ
อ้าวมืด มืดซะงั้น อะไรเสียงอะไรเงี้ยเงี้ยเงี้ย
อืม
ああ、ダメだ。
I am bugging ติด ติดอะไรสักอย่าง
びくともしないよ、窓。
เออ
The window are sealed up
อ่า
tight.
มันถูกปิดหมดเลยอ่ะกระจกอ่ะหน้าต่างอ่ะแบ็กเอาอีกแล้วนะข้างนอกอ่ะมืดหมดเลย
外も真っ暗でよく見えないし。どうなってるのよ。ここ、やっぱり学校な のかな。
Where the scary a school building.
เป็นโรงเรียนจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อืม
それにしては、なんか、
Don't the deck seem unusually
妙に机が小さい気がするんだよね。
โต๊ะ มันเล็กไปไหม
small to you? อืมโต๊ะมันเล็กไป
小学校みたい。
อืม
Like a
มันเล็กกว่าเรานิดเดียวเองนะเหมือนโรงเรียนประถมเลยอ่ะ
elementary school.
小学校って？
อะ
โรงเรียนประถมงั้นเหรอ
まさか。
It can be, can it?
ไม่ไม่ไม่จริงนะอย่าบอกนะว่ามัน
สะดุดปักไม่ใช่
<laughs> อ่านั่นก็
ตายจบเลย
โง่ไปละตกใจ
ตกใจตกใจเฮือกเฮือก
เฮือก
どうしたの？
ตกใจเฮือก
เฮือกตกใจจังเลย
What อะไรอะ
อายะอายะ
壁にプリントが。
The pin out
นี่ มีมีปินเอาอยู่บนหัวปินเอาไปว่าอะไรไม่รู้
on the wall.
天神小連絡通信って。
มันเขียนว่า
Heavenly Host
Host Elementary โรงเรียนประถมแห่งสวรรค์
อืม
ชื่อแบบดูดีมากเลย
อืม
天神小学校、私たちの学校。
ก็เป็นโรงเรียน
อย่านั่นมันโรงเรียน
โรงเรียนประถม ในอดีตนะครับ ที่มันมี เรื่องราวว่า อ่า ครู
ครูไล่ฆ่าเด็กนะ
ครูใหญ่ใช่ ครูใหญ่ไล่ฆ่าเด็ก
如月学園が建つ前に取り壊された
เนื่องจากว่าเด็กไปเปิดเจอหนังโป๊ที่โต๊ะ
廃校じゃない。
อ่า ครูใหญ่นะครับ มันก็เลยไล่ฆ่าเลย
ครูใหญ่เลยกลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงนะเลยฆ่าเด็กทิ้งทุย
ใช่ ไม่ใช่ละ
いやー、何なの。
เย่ อุ้ย ร้องซะดังเลย
อะไรอ่ะ
Oh God what happening
ทำไมเพิ่งกรี๊ดล่ะ เดี๋ยว
私たちどこにいるの？
Where the hell
โอ้อยู่ๆก็หยุดตระหนกตกใจอยู่คนเดียวนะ
Where the hell are we
พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
みんなは、先生はどこに行ったの？
And where are our friends
แล้วเพื่อนพวก เราไปไหนล่ะจานยุ้ยล่ะ
ยุยยุย
落ち着いて、聖子。
จานยุ้ย
ใจเย็นซิโก
อย่าเพิ่งตกใจไป ตอนแรกเธอยัง WhatsApp อยู่เลยนะ หายใจหนักหน่วง
ごめん。
ก็ขอโทษ
Sorry sorry
เราขอโทษ
聖子も私も手を握 り合ったま ま
Seiko and I just stood
เราก็ยืนอยู่ในความเงียบ
声も出せなかった。
แล้วก็จับมือกันและกัน
กันอยู่
歯が
สานฝัน
カチカチと音を
เราจะ
ต่อ
立てるほど
ดีใจหรือเปล่
ไม่ใช่แล้ว
全身が震える経験なんて生まれて初めてだったから、
า
แล้วก็ชิงชับชิงชับ
頭の中がふわふわして、今自分たちの置かれている状況を
ว้าวว้าว
整理して考えることができない。
อะไรเนี่ย must set
ปวดหัว จังเลย ช่างมันเถอะ
warp warp หรือ web
ไป
my brain allow what what's happening to us
悪い夢かと期待しても、ちっとも目の前の景色は消えてくれない。
I keep telling myself it's all a dream. ฉันบอกตัวเองว่าทุกอย่างมันเป็นแค่ความฝัน แน่แฮ่แฮ่แปลได้แค่นี้แหละ
อ่า
Some horrible nightmare.
ฉันไม่สามารถตื่นจากสวรรค์ได้สวรรค์ความฝันได้
<laughs> but
สวรรค์เลยทีเดียว
but now matter how hard I wish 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 นี่คือล้างมือใช่ไหมไม่ใช่
<laughs> ฮ่านั่นวอช <laughs> ไปเถอะ
เอา
เราก็ได้เห็น Wolf Church กันเลยนะคะ
ただ静寂が
And the silence was
苦しい。
เป็น Silent
I was part of all.
ダメだわ。ダメ。
เสียงเงียบมันก็น่า
黙ってると。
มัน
I could take
มันช่าง
ฉันรับไม่ไหวแล้ว
แย่เหลือเกิน ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันต้องพูดอะไรบางอย่าง มันเงียบเกินไปอ่ะ อืม
อืม อ่ะ
อ้าว พูดสิ
ね
เออ
え、
นี่
What's up
何が何だかわからないけど。
I don't have อะไรเนี่ย The side
Slightest idea what's going on ฉันคิดไม่ออกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
とにかく学校の外に出てみない？
นะ
But how about we try finding a way out
แต่เราทำไมเราไม่ลองหาทางออกไปจากที่นี่ล่ะ
of here? อืม
外に？
A way out.
ทางออกงั้นเหรอ
このままずっと震えていても
We can just
何も解決しないと思うの。
stand here อะไรเนี่ย Quick
Quaking the turn
Quickling
เออ เราไม่สามเราไม่อาจจะยืนอยู่ตรงนี้ได้นานๆหรอกนะ
Interlobby
เราต้องทำอะไรบางอย่างใช่ไหม
The creepy place สถานที่น่ากลัว
อื ม
Any longer than I have to.
วางเวงแบบเนี้ย
でも窓も開かないんだよ。
But the window are all sealed shut.
มันปิด หมดเลยนะ ก็ทางเดียวที่จะออกก็คือ
硬いとかじゃなくて
And I don't just mean they
ลงรูนั้นไปเลย
stuck. โอ้ยตายครับ
ガチって空間に固定されてる感じ。外になんて
เฮ้ย มันก็เปิดไม่ได้นะอืม
出られるのかな。
ไปเถอะ
ええ。
ไปเถอะ
だけど
เอาว่าเราจะได้เดินนาทีเราไม่ได้เดินเลยตั้งแต่เริ่มเนี่ย
玄関とか非常口とかあれば、そこから外に出られるかもしれないじゃない。
เอ้ยได้เดินแล้ว เดินไปเปิดประตูไง
そうだね。
เปิดประตูเอาที่เราบังคับได้เด็ก
じっとしてたらおかしくなっちゃいそうだし。
よし、とにかく
ก็ก็ไอตอนแรกที่เดินไปเปิดประตูให้อาจารย์เข้ามา
この部屋を出ましょう。私たちだけじゃなく、
หมายถึงตอนนี้
ひょっとしたらみんなもいるかもしれないし。
โอเคเดี๋ยวเรื่อง
みんなと一緒ならなんとかなるかもしんないね。
ต่อไปนี้ทุกคนก็ไปหาเรากันนะคะ
ねえ。
ไม่ก็ไปหามันเล่นเลยดีกว่า
確証も何もない話。私もパニクってただけかもしれない。でも
อันนี้ก็แนะนำตัวละครครับ
じっとしてると私も悲鳴を上げそうで、
ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับตัวละครหลักๆก็มีอยู่สี่ตัวนะครับ
必死に強がってみせた。
ตัวไม่หลักนี่ก็คงจะต้องตายไปนะ
<laughs> เอาเราจะไม่บอกกันว่าใครตายไม่ตายเราจะไปเลยแล้วกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นการสปอย
สปอย แค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้ว
อืม
ที่เราเล่นให้นี่ก็แทบจะสปอยอยู่แล้ว
じゃあ行こう、ナオミ。
Come on Naomi let go.
オッケー。
Come on เดี๋ยวนี้ก็ What's up กลับมาอีก
Come on girl.
Yo what's up อ่าแล้วก็วาร์ปเข้าตัวอีกคน
待って。
เว้ยคือเกม อาร์ พี จี สมัยก่อนนะครับ มันจะเดินเข้าเข้าเวตัวอีกคนหนึ่ง แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้
เหมือนเกมยิบอะ
เฮ้ย สั่นอีกแล้ว อุ้ย สั่นสั่นสั่น
โหกรีดน่ากลัวมาก
また地震。
อุ้ย จะเช็คนานอีกไหมเนี่ย เช็ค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 
เขาเรียกว่า after shock นะเด็ก
収まった。
มันจบแล้ว มันจบแล้ว อ่ะ จบจบเลิก
ๆมันหยุดหรือยัง
もういいや。
I had enough.
พอแล้วฉันฉันพอที่เธอ
とにかく
มันมากเกินไปแล้ว
廊下へ出ましょう。
ออกไปจากห้องนี้กันเถอะ ไปเจออะไรที่ยิ่งกว่านี้กันเถอะ
อืม
แล้วก็วาร์ปเข้าอีกคนนะ
どうしたの？
What
何？
what what wrong?
さっきと
โอ้ยดนตรี
廊下の形が
This hallway
น่ากลัว
変わってる。
look totally different before.
今の地震で
ทำไมพื้นที่นี้ไม่เคยเห็นมา
นี่ออกมาจากห้องยังเนี่ย
床が崩れたりしたんだよ。
ก่อนเลย บางทีอาจจะเป็น อ่า แผ่นดินไหว ก็ได้
อื
そう
ม
かな。
ทำให้ชั้นอื่นมันพังน่ะ
บางทีนะ อะไรเนี่ย
何これ、おしっこ？
อืม
What the heck the P
ฉี่เหรอ
やめてよ。
นี่อย่าพูดอย่างนั้นสิไม่สุภาพเลย
ให้เอากระดานเนี่ย กระดานหลังห้อง
แผ่นไม้จ้ะ
อ่า นั่นแหละ
あれ、
คือถ้าเราไป
ไหนวะ
ねえ、ナオミ。ん？
มั่วนะครับ มันก็เสียวว่าจะไปวองเอ็น คือเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยถ้าไม่ใช่บทสรุป
足どうしたの？
ああ、緊張して忘れてたけど、
คือถ้าเล่นเล่นมั่วๆนี่วองเอแน่นอนครับ
さっき転んだ時、捻挫したみたい。
วองเอ
え、大丈夫？
ข้อเท้า
なんとか歩けるよ。平気。
แพง
無理しないでね。
อ่า
肩貸してあげる。ほら。
หยิบ หยิบไม้
うん、
ไม้ฝา
น่ากลัว
ありがとう。
เชอร่าไปแล้วฮะ
เสียงเก็บ ฮะ
ไม้ฝาเชอร่า
ออกจากห้องเร็วก่อนนี้มันจะสั่นอีกไม่ใช่
แล้ว แล้วเอาไปไหนอะ
สำรวจทางที่ขาดทางที่ขาดข้างล่างข้างล่าง
ทางนี้ ที่นี่ใช่ไหม
นี่ไงขาดเห็นไหม
อายะ
そうだ、ナオミ。さっきの 板使え ないかな。
Hey Naomi, what about that root board?
ทำไมแล้วไม่เอาไม้วางล่ะ
เออ
足に？ど うかな、相当ボロボロだけど。
Try it. อ่า
เดินไปไม้หักตกตาย
ตายจบเกม โอ้โห
นี่ลงมาชั้นหนึ่งแน่เอายังยังไม่ถึง
อ่า อันนี้ที่เห็นนะครับคือจุดเซฟนะครับ
あれ？このろうそく、なんか
เทียนคือจุด save นะคะ
見覚えある。
เซฟไว้ก่อน
save เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อ่า เออ main building building building
หาประตูทางออกเร็ว
ฮะ ไปไหนนะ
หาประตูทางออกเร็ว
ประตูทางออก กด <laughs> กดแล้วมันจะมีอะไรพวก หุ้ย รองเท้าเต็มเลย รองเท้าเด็กประถม
เดินผิดมันตกไหมอะเกมเนี่ย
ちっちゃい靴。
อะไรอะ สัตว์ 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 ไทนี่ทู
รองรองเท้า
ここ、やっぱり小学校の校舎なんだね。
รองเท้าเล็ก
This really was the
นี่มัน ผมจริงด้วย
elementary school ฮะ
รองเท้าเด็กอนุบาลก็ได้นะ
ねえ、ユウたち、お腹空かせてるかな。
Yeah. Must be get, getting pretty hungry by now.
そっか。
มาดูเลยเนี่ยเลยหรอ
聖子んち、今お父さん帰り遅いんだっけ？
うん。
なんせほら、うち兄弟多いから家計がね。父さん頑張ってる間、
ไม่เถียงมันเป็นอย่างนั้นป่ะ
私が主婦やんないとね。
มันก็เถียงกันไปนะครับ
ゆうくんたちまだちっちゃい もんね。
I just have to get back to them.
聖 子偉い。女子高生にしてお母さんだ。
ไปเถอะ
なんかそれ微妙。
โอ้ยมันคุยกันเยอะเหลือเกินแค่
อยู่ก็มาเมาส์แตกกันกลางห้างนะ
早く帰ってあげないと。
แค่แค่เจอรองเท้าคู่เดียวแม่งคุยกันยาวเลยเชียว
てかナオミもだよね。お母さん一人で待ってる。
เออ
絶対帰ろうね、
ไหนประตูอ่ะ
ナオミ。
แค่ประตูนะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
なんとかなるよ。
え
อ้าว ชิบหาย
เช็คประตูดินี่ไงประตูทางเข้า
And anyway the heavy door is
ปิดอ่ะมันปิดอ่ะโหถ้าเราออกได้ก็ไปกลับบ้านได้แล้ว
very เออ เอ้ย ดันดันดันเออ
โอ้ย ข้อเท้าข้อเท้า
No good I want block.
ダメ だわ。
It won't
力ずくで開く感じじゃないみたい。
budge.
うん、
เออเปิดไม่ได้
せっかく玄関まで
อะ
เปิดไม่ได้
来たのにね。
หนูว่ายิ่งเปิดยิ่งเจออะไรมากกว่านี้
別の出口探してみよっか。
そうだね。
เออ อ่า อ้าว
เอาไงดีไปไหนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
กลับไปชั้นบนกลับไปชั้นบนเถอะ
แค่นั้นนะ แล้วให้กูลงมาทำไมวะเนี่ย
อืม ให้มาสำรวจประตูทางออก
อ๋อ
กลับไปชั้นสองเร็ว
โอ้ยอะ โอ้บรรยากาศแม่ง ว่าเกมนี้มันทำบรรยากาศได้หลอนกว่าอีฟอะ อุ้ย อุ้ย
เอ้ยยา
ไอ้เหี้ยผ่าน ผ่านขาด ผ่านขาดแล้ว
แผ่นดินไหว
อ่า เก็บ
เก็บเก็บไม้กลับมาเก็บไม้กลับมา
เก็บกระดานกลับ กลับมาได้
เออเดินมาอีกทางเถอะ
ไปไหนอะ อ่า อีกทางไง ข้างบน อ่า เจอแล้ว
นะ
วาง วางกระดาน
วางเลย ไปเลยตกตาย
ไอ้นี่จะให้ตกตายไหม
เราพยายามจะแช่งตัวละคร
ไปไหนอะ ไปไหนอะ ซ้ายขวา
ไปห้องอ่ะ
ห้องไหน
ไปห้องสองอ่ะ
ฮะ ห้องสอง
หนูก็ไม่รู้ว่าห้องสองคือห้องไหนห้องเรียนห้องที่สองอ่ะ
อ๋อ นี่มั้ง เออ คัสรูม
นี่แหละเออถูกแล้วสองเอถูกถูก
ปึ๊บ เดินมา เฮ้ย เหี้ย ตกใจ
อุ้ยเจอศพ
ど うしたの、ナオミ。
What wrong นาโอมิเกิดอะไรขึ้น
ศพหรือกองขี้อะไรมองไม่เห็น
โอ้โหศพ
骨じゃない。人の。
นอนโพสท่าอยู่เนี่ยนะ
สวยเชียว
ผู้ชาย
อ่ะเหรอ
Look over there Are the bone like people bone
นั่นมัน กระดูกคนใช่ไหม สำรวจศพเร็ว
ไม่ไม่ถ้าเป็นกระดูกคนมันจะเหลวกว่านี้
โอ้เพิ่งจะกรีด
なんで
ก็ยังจะฉายซ้ำอีกนะคะ
なんで人が死んでんの？
เออนะ ไม่ไม่คือไอ้ท่าโพสท่าเดิมไม่เป็นไรถ้ามันเปลี่ยนท่าเนี่ย
เออ เปลี่ยนท่านี่ฮาแตกเลยนะคะเลิกเล่นเลยอะ
Why why is there the dead person here? เออ ก็แม่งนอนตาย
待って、
เออ
นะ
ทำไมมีคนอยู่ตรงนี้ล่ะไม่ใช่คนแล้วล่ะ
確かめてみるわ。
เดี๋ยวก่อน Let me look at them more closely.
เดี๋ยวฉันเข้าไปดูใกล้ๆโคตรกล้านาโอมิ
本当に人の骨かどうか。
เออ Maybe there is not real.
ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่ของจริงอ่ะ อืมไม่จริงมั้ง
ไม่
ลองกินดูสิ
เออ นะ อ้าวจุดจุดจุด
やっぱり骨だよ。
จุดจุดจุดมึงมาจุดจุดจุดนะ
人の。
จุดจุดเดี๋ยวเขาก็ค้างหรอกจุดจุดอะ
เออ There really are somebody bone. อุ้ยเหี้ยโหเซโกะมันร้องตลอดเลยเนี่ย
ชีวิตนี้กรีดเป็นอย่างเดียว
君たち。
เฮ้ย เสียงใครอะ You two เธอสองคนน่ะ
เออ เธอสองคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาเป็นดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณ
วิญญาณ
君たちは新しい犠牲者か。
You two are, are new victim.
เธอเป็น
ผู้โชคดี
<laughs> ผู้โชคร้าย